ให้คนอื่นให้แบบให้บินอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าแบบ เสียดายตังค์
เสียดายตังค์นะ <coughs> พ่อพ่อห้ามพูดโอเคนะ <laughs> โซอี้พ่อพ่อไม่พูดโอเคพ่อพ่อหิวพ่อพ่อจะไปละ <laughs> พ่อพ่อจะไปสั่ง อาหารมากิน <coughs> พ่อพ่อทานยานะคะหายไวๆที่ผมนี้จะได้สนุกกันใช่ไหม <coughs> พ่อพ่อเริ่มเจ็บคอ พ่อพ่อมีความรู้สึกว่าพ่อจะติดมาจากน้องพีด้วย
หรอน้องพีเป็นไม่สบาย
<coughs> เรารู้สึกอย่างนั้นนะ
อ๋อว่ามันเป็นเพราะว่าฝุ่นมันเยอะมากกว่า
เมื่อเช้าตื่นมานะล้างจมูกนะโอ้โห
ของเราก็ได้
คือมันแบบ ไม่เคยเจออะไรที่มันแบบขนาดนี้มาก่อนอะ
ก็ดีแล้วไงมันออกมา แต่ล้างจมูกดีจริงๆนะ ถ้าคนไม่เคยล้างก็แนะนำ
อืม
ให้ไปลองล้างดูนะไม่ยากมีอุปกรณ์ขายอยู่ในร้านขายยาล้างง่าย แล้วก็ไม่แพงด้วย เซริงก็เซริงธรรมดาเนาะอันนึงแบบ หลักหน่วยมั้ง แล้วก็หัวต่อก็ กล่องนึงประมาณ20 บาทมี2 อันอะไรเงี้ย
อืม มีคนบอกว่าอยากเห็นตอนมัดผมให้น้อง มัดนานไหม
นี่มาแล้ว เริ่มปลือ เริ่มแบบสบายตัว
วันนี้ดาวเราก็จะถึงหมื่นเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้
จริงเหรอ
ไปไปมามาโอ้คุณไอซ์วอดก้าส่งมาอีก500ดวง ขอบคุณนะครับผม
ฉันก็เลี้ยงลูกไปเรื่อยๆ ทำไมคนนี้มันนิ่งจัง ทำไมน้องนิ่งจังคะ
คุณพัทราพรบอกว่ากำลังเดินทางจากพัทลุงพาลูกชายมาจองคอนโดที่กรุงเทพเพื่อเข้ามหาลัย
อ๋อสนใจแถวทองหล่อ
<laughs> วิถีแบบ
ที่คุณแม่เนาะ
<laughs> อืม
เข้าใจเลยแล้วเราพอเราจองได้เสร็จนะเราก็จะเป็นห่วงอีกว่า
นี่เธอถือนะ เราอยาก กินน้ำ
มันจะอยู่ยังไงหรือว่าถ้าเรามาอยู่ด้วยก็จบกันจบเรื่อง ไม่งั้นเราก็จะห่วงอีก คนเป็นแม่นะเข้าใจว่าไม่มีวันที่จะ หายห่วงได้เลยถึงต่อให้รู้ว่าลูกมันแบบเอาตัวรอดได้แล้วยังไงมันก็ห่วงอยู่ดี ไม่เหมือนตอนเราเป็นวัยรุ่นเนอะเรารู้สึกว่า ไม่ต้องห่วงฉันฉันจะไปละ ตอนนี้กำลังท้องอยู่ดูเต้าแฝดทุกวันเลยค่ะพ่อพ่อคุณ อีลำยองสายย่อ <laughs> ชื่อเก๋มากค่ะ อยู่เชียงใหม่ค่ะฝุ่นเยอะคนไอเยอะค่ะใช่ออยนี่คือแบบจมูกเป็นแผลเลยอ่ะแบบ เลือดออกอ่ะ คุณฤทัยรัตน์นะคะ เดี๋ยวออยจะ วันนี้ต้องได้รางวัลใหญ่นะพ่อพ่ออ๋อหมายถึงออยได้ใช่ไหมคุณกาญจนาพูดจามีเหตุผลมากๆอาจจะพูดอะไรอ๋อเดี๋ยวออยจะส่งคิวงานนะคะไปให้ที่แอดมินของ OLBFC นะถ้าใครอยากจะดูว่า เดือนนี้เดือนหน้าเรามีงานที่ไหนบ้างนะคะเดี๋ยวไปตามในเพจ OLBFC นะคะเดี๋ยวน้องเขาจะติด รายละเอียดไว้ให้นะแล้วก็เรื่องรายละเอียดงานเวลาสถานที่อ่ะบางที่เขายังไม่ได้สรุปมานะคะรู้แค่วันก็จะได้เตรียมตัวกันไว้ก่อนเผื่อคนที่แบบว่าอยากจะมาเจอเด็กๆนะคะ เด็กๆตื่นกันกี่โมงถ้าเป็นลูกชายนะก็จะตื่น6 โมง